กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เสนอ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา
สวัสดีค่ะ การเล่นกีฬาถือเป็นกิจกรรมที่สามารถทำร่วมกันได้ทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าเชื้อชาติใด ศาสนาใด นอกจากนี้ยังเป็นการออกกำลังกาย และสันทนาการเพื่อปรับกระบวนทัศน์ทางความคิด และพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ให้ความสำคัญกับการดูแลตนเองมากขึ้น ด้วยความสำคัญของการเล่นกีฬานี้เอง ชมรมกีฬาหลายแห่ง จึงพยายามสร้างความตระหนักให้ประชาชนหันมาเล่นกีฬามากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มเด็กและเยาวชนที่สามารถพัฒนาทักษะต่อยอดสู่การเล่นกีฬาระดับอาชีพได้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ผมนายจารึกสะอิดเป็นนายกสโมสรบุคลากร นะครับอยู่ประจำภาควิชาพละศึกษาคณะศึกษาศาสตร์ นะครับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี ก็ในส่วน กิจกรรมที่เป็นลักษณะของการออกกำลังกาย นะครับแล้วก็กีฬาที่ทางสโมสรเนี่ย นะครับได้ทำร่วมกับมหาวิทยาลัยนะครับก็จะมีกิจกรรมกีฬาซึ่งจะมีลานกีฬามีสนามเปตองนะครับมีแบดมินตันนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมให้หลังจากที่เสร็จภารกิจหรือว่าเสร็จจากงานเนี่ยก็ได้มาร่วมกิจกรรมออกกำลังกายกันในยามเย็นครับผม ก็เป็นภารกิจของสโมสรอยู่แล้วเป้าประสงค์เนี่ยนะครับหรือว่ากิจกรรมหลักก็คือสันทนาการและก็นันทนาการนะครับเพื่อเป็นกิจกรรมให้บุคลากรแต่เราก็มองไปถึงในเรื่องของสุขภาพเป็นส่วนใหญ่ ในส่วนนี้เราเน้นในเรื่องของบุคลากรเป็นอันดับหนึ่งก่อนครับแล้วก็ในส่วนของบุคคลภายนอกถ้าเขาสนใจเราก็เปิดโอกาสให้นะครับแต่ก็มีบางกิจกรรมเช่นโยคะเนี่ยก็จะมีบุคคลภายนอกเข้ามาส่วนเปตองเนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้ว 90% ก็จะเป็นบุคคลภายในเป็นบุคลากรแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นบุคลากรที่เกษียณอายุไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมซึ่งมีการแข่งขันบ้างจัดการแข่งขันบ้างนะครับซึ่งมีความหลากหลายนะครับรวมไปถึง ตะกร้อลอดห่วง นะครับอันนี้ก็จะมีจากบุคคลภายนอกเข้ามาด้วย
ในจังหวัดปัตตานีตอนนี้ก็คือมี 13 ทีมนะฮะในปัตตานีก็คือถ้าตีแล้วคือเกือบทุกที่ แค่ในอำเภอเมืองอย่างเดียวก็มี 5-6 ทีมนะฮะ ครับก็คือเขาความชอบและก็เหมือนกับว่าเป็นการอนุรักษ์ กีฬาไทยไปด้วยครับ เล่นได้คือทุกวัยครับ คือเขาเล่นกันทุกวันครับ ตอนนี้คือพยายามจัดงาน พอจัดงานนี้เหมือนว่าเด็กเยาวชนได้มาดูแล้วก็เกิดความสนใจใน3จังหวัดตอนนี้คือก็มีเด็กที่ว่าสนใจเข้ามาเล่นตะกร้อลอดห่วง แต่ว่าเป็นกีฬาที่ว่าต้องมีความรักความชอบ แล้วก็ต้องหมั่นฝึกฝน ถึงจะได้แต่ละท่านี่คือต้องใช้เวลา แล้วก็จะชำนาญอะไรคือต้องใช้เวลาเพิ่มไปอีกครับในแต่ละท่าครับต้องตั้งใจฝึกฝนครับ ก็ในใจผมคือตอนนี้ที่ผมทำอยู่นะครับกีฬาตะกร้อลอดห่วงก็คือผมตีง่ายคือว่าเป็นภายใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็มีทีมมาเข้าร่วมก็คือในงานเขาเรียกว่างานวัฒนธรรมของมอ.ปัตตานีครับจะมีจัดทุกปีของทางชมรมเราทางมหาลัย สงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีครับเราจัดแล้วก็คือเราจะเรียกชุมชนมาสร้างความสัมพันธ์ในหมู่คณะคือคนรักตะกร้ออนุรักษ์กีฬาไทยไว้ครับ
ส่วนของเปตองนี่ก็เริ่มเข้ามานานพอสมควรแล้วล่ะครับ แต่ว่าคือเราเนื่องจากว่า กีฬาเปตองเนี่ยเป็นกีฬาที่ค่อนข้างที่จะ อุปกรณ์หรืออะไรนี่มันน้อย ทุกคนเนี่ยสามารถเล่นได้ ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในท้องถิ่นไหนก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นชนบทหรือในเมือง ซึ่งสนามหรืออะไรก็ธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นสนามหญ้าก็ได้ สนามหินก็ได้ที่ไหนก็มีที่ว่างก็สามารถเล่นกันได้ ก็เลยเป็นกีฬาคนนิยมอะฮะนิยมแต่ว่าเป็นกีฬาที่ค่อนข้างที่จะไม่ต้องใช้ อะไรราคาแพงๆซื้อลูกเปตองมา 200-300 ก็สามารถเล่นได้ตลอด
พื้นที่ของสนามเปตองใช้พื้นที่น้อยมาก ก็ 4 เมตร เราสามารถทำพื้นสนามได้แล้ว ก็ส่วนใหญ่ก็เอาพื้นที่สนามฟุตบอลของแต่ละหมู่บ้านมาตีเส้นเข้า เราได้แนะนำการทำสนาม การจัดการแข่งขันแบ่งสายแบ่งยังไง เพราะเมื่อก่อนเราศึกษาตามตำรา พอมาปัจจุบันตอนนี้รูปแบบจัดการแข่งขันก็ได้พัฒนาขึ้น โดยการใช้เวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วเราก็เข้าไปแนะนำให้เยาวชนตรงนั้นได้เล่นให้ถูกต้องตามกฎกติกา ตอนนี้ทางจังหวัดก็ได้มอบหมายให้กีฬาเปตองเข้าไปมีบทบาทในชุมชนหมู่บ้าน เพราะตอนนี้อุปกรณ์ต่างๆ เช่นลูกเปตองก็จะอยู่ที่อบต.แต่ไม่มีใครเข้าไปแนะนำให้เด็กพวกนี้เล่น เลยเด็กพวกนี้ก็เอาใช้เวลาว่างไปมั่วสุมกับยาเสพติด ทางจังหวัดทางผู้ว่าก็ได้ทำหนังสือเข้ามาในมหาลัยก็ได้ให้บุคลากรไปเผยแพร่ในวิธีการเล่นจัดการแข่งขัน เพราะในหมู่บ้านนี้ยังเล่นไม่เป็นกันเลย วิธีจัดการแข่งขันยังไง เราก็เข้าไปจัดให้เขาเห็นว่าวิธีจัดการแข่งขันเป็นยังไง วิธีการเล่นเปตองมีกี่ชนิด เดี่ยวคู่ทีม แต่ส่วนใหญ่เราจะเน้นประเภทคู่ให้นักกีฬาประเภทคู่ 2 คนได้ทำการแข่งขัน และจัดโอเพ่นให้เขา พอหลังจากที่มหาลัยเข้าไปแนะนำวิธีการเล่นให้ชุมชนต่างๆ ก็ไปสรุปได้ว่า ได้มีเยาวชนบางส่วนได้ออกมา เล่นกีฬาเข้าไปในวัตถุประสงค์ของสมเด็จย่าที่พาเปตองเข้ามาครับผม
คือพอมุ่งไปถึงเยาวชนเนี่ยอย่างกีฬาเปตองเนี่ยครับพอเห็นผู้ใหญ่เล่นเด็กๆก็ยังมีเยอะ เด็กก็จะมาขอช่วยจะเห็นคนฝีมือดีๆแล้วก็เด็กๆเยาวชนเนี่ยบางจังหวัดแล้วต่อยอดไปถึงโรงเรียนกีฬาก็คือกลายเป็นส่งตัวเองขึ้นไปเป็นนักกีฬาเยาวชน ถ้าเราจะอนุรักษ์กีฬาพวกนี้ไว้เราก็ต้องมีเยาวชนเพื่อจะต่อยอดเพราะฉะนั้นทางชมรมกีฬาของมอ.ปัตตานีเนี่ยครับจะเป็นตัวแทนในการจัดแข่งขันเยาวชนเพื่อไม่ว่าร่วมกีฬาเทศบาลหรือกีฬาเยาวชนต่างๆแล้วก็ยังมีการฝึกสอนให้เยาวชนฟรีนะครับ นำโดยมีครู2-3 คนแต่ว่ากีฬานี้เล่นได้นานนะครับ 70-80 ปีก็ยังเล่นได้แต่ว่าถ้าอยากให้มี มิติที่ดีก็คือต้องเป็นเยาวชนต้องเข้ามาเสริมแต่เราต้องวิธีการแบบนี้ ในฐานะที่เป็นคนกีฬาคนหนึ่งนะครับจากแผนพัฒนาเศรษฐกิจนะครับฉบับที่5เนี่ยนะครับก็คือจะบอกว่าไอ้กีฬาสร้างคนคนสร้างชาตินะครับอันนี้เป้าหมายสำคัญนักกีฬาเนี่ยจะรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยสำคัญต้องแพ้ให้เป็น คือการเล่นกีฬาเนี่ยคนแพ้เป็นเนี่ยมันอยู่ได้ในสังคมนะฮะคือแต่ว่าถ้าเราชนะอย่างเดียวไม่ได้เพราะฉะนั้นกีฬานี่จะสอนเพราะฉะนั้นก็บอกว่าเนี่ยหลักในการเล่นกีฬาก็ต้องรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยเพราะฉะนั้นเวลาจะนำไปทำงานหรือไปต่อยอด แต่ที่สำคัญก็คือสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะครับผม
หลังจากที่ออกกำลังกายแล้วนะครับแล้วก็ได้มีมาพบปะหรือว่ามาทำกิจกรรมร่วมกันแล้วเนี่ยก็ได้เรื่องของสุขภาพตามไปด้วยนะครับในจุดเน้นของตรงนี้ของสโมสรเองก็เป็นกิจกรรมนันทนาการที่มีความหลากหลายแต่ว่า ในส่วนของกีฬาเนี่ยก็จะมุ่งเน้นไป2ส่วนก็คือสุขภาพด้านหนึ่งแล้วก็มุ่งไปถึงกีฬาสกอ.มุ่งไปถึงกีฬาของความเป็นเลิศด้วย นะครับก็จะมีแข่งที่กระทรวงนะครับก็ประจำทุกปีแต่ปีนี้ซึ่งติดกับโควิดนะครับก็เลย งดไปปีนี้แต่ปีหน้าก็จะมีกิจกรรมนี้เหมือนเดิมครับ ในมหาลัยเราเองเนี่ยเรามีพหุวัฒนธรรม ที่เป็นทั้งไทยพุทธและมุสลิมอยู่แล้วนะครับซึ่งอยู่ร่วมกันนะครับแล้วก็ในส่วนของการทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ยบุคลากรประมาณ 1,600 กว่าคนนะครับรวมทุกคณะแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีกิจกรรมในช่วงของกีฬาเขาเรียกว่ากีฬา5ประสาน นะครับทุกคณะจะมาเล่นกีฬานะครับแล้วก็ในส่วนนี้ก็จะมาใช้สโมสรใช้เป็นสถานที่ในเรื่องของการแข่งขันแล้วก็ทั้งไทยพุทธและก็มุสลิมนะครับออกมาในเรื่องของการทำกิจกรรมร่วมกันนะครับการแข่งขันกีฬาร่วมกันแล้วก็เน้นในเรื่องของสุขภาพ นะครับ
โอ้ผมว่ากีฬานี่เป็นอะไรที่ดีนะครับเพราะว่าอย่างจังหวัดปัตตานีเนี่ยก็จะมี3เชื้อชาติใช่ไหมแต่ว่าถ้าพอกีฬาเราไม่มีการแบ่งชนชั้นไม่ว่าจะเป็นกีฬาที่เราเห็นที่ว่ามันตะกร้อหรืออะไรเนี่ยจะเห็นไหมฮะเราสามารถว่ามันทลายเลยนะผมมองว่าคือกีฬาเนี่ยเป็นตัวทลายจุดตรงนี้ไปเลยไม่มีการแบ่งผมว่าเป็นอะไรที่เหมาะนะกีฬาเนี่ย
ถ้ามองไปถึงผลดีของกีฬาผมคิดว่าในส่วนของทุกกิจกรรมเนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยนะครับเราก็มุ่งเน้นไปในเรื่องของสุขภาพนะครับผมคิดว่าทุกคนที่มาออกกำลังกายเนี่ยนะครับรวมไปถึงด้านหลังของสโมสรก็จะมีสนามวิ่งให้ทุกคนได้ออกกำลังกายแล้วก็ในเรื่องของสมรรถภาพร่างกายดีขึ้นนะครับแล้วก็พร้อมที่จะทำงานในช่วงต่อไป
การเล่นกีฬาถือเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างความสัมพันธ์ ทั้งยังช่วยละลายพฤติกรรม สร้างความสามัคคีระหว่างผู้คนทุกเพศทุกวัย และยังเป็นจุดเริ่มต้นของความสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ลดปัญหาการมั่วสุมของเยาวชน ให้หันมาสนใจกีฬามากขึ้น ซึ่งจะสามารถบรรเทาปัญหาด้านความมั่นคงไปได้ สวัสดีค่ะ
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร